พิลึกพิโลโพดโพอีหลีเนาะสูนี่ โอ้ แห่ยาบยาบ สิไปหาอยู่ไสสูบัดนี้
หาหยัง
ฮ้านรถถีบนะ สบายดีท่านผู้ชม เอานะแม่โทรศัพท์นะ พี่น้องป้องปาย อยู่ทางใดเนาะ เฮ้ย มันหาบ่เห็นเด้นี่ บ่มี LA ไทยอยู่บ่ ตัวใด เออ ตัวนั้นบ่
แม่น ตัวกลาง ตัวใหญ่ค่ะนะ ตัวกลาง ตัวใหญ่
ตัวกลางนี่ราคาเท่าไหร่บ่ ตัวใหญ่เด้ซะ
ตีรถนะ
ไม่ใช่โลโก้มันนะ
ลงรถ ลงรถ ขายดอก นี่ นี่
ใส่โลโก้มันนะ
นี่เด้ เบิ่งเจ้า
นี่ นี่
นี่ของไทย มันบอกมันสิเขียน Made in Thailand นี่ เมืองไทย LA นี่ ตัวนั้นคือกัน ตัวนั้น ตัวกลาง ตัวใหญ่ ตัวกลาง
4,000
อันนี้ 4,200 คันใหญ่
4,000
เอาสีใด
สีฟ้านี่
เซ็ตให้คันแรก
โดย เสกให้โลดนี่
โอเค โอเค คนใหญ่บ่หรือผู้กลางใด ตับ ต่ำสูง
ผู้กลาง
จักปีเพิ่น
คะแนนจักปีละลูก โอ้ย 10 ปลายปีแล้วแหละ
โอ้ 10 ปลายปี โอ้ เอาลงหน่อยหนึ่ง เอาเขาลง แกมาลูก 10
โหลดกับมะลิอยู่ใน พี่น้องเอ้ย หาจังหวะได้ได้
แป๊บนึง
เอาแจกกระจุยกระจายไปละบัดนี้ เข้าไปใส่อะไรกลุ่มแล้วนะ
ตอนไหน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
เออ แต่อันนี้ก็ LA คือกันเนาะ
แม่น ตัวกลางตัวนะ
3,800
แม่น
ลดได้แล้วปานใด
ไล่ 3,600 ให้ก็ได้
เออ 3,600
ได้เสีย ได้สี่สีอะไร
ของไทยพี่น้องเอ้ย อันนี้เด้ซะ บ่แม่นของไทยบ่ คุณพี่ อันนี้แหละตัวที่แบบว่าขี่ไปแล้วก็คูไปนำอันเด้ มันงามคือกัน แต่ว่าขี่ไปคูไปนะ เข้าใจอยู่บ่พี่น้อง นี่แหละ พระเอกสัปดาห์ดำปื้อบ่ ป๊าโต บ่มีผู้ชายเลยบ่ฮ้านนี่นะ ลุยเองเลยบ่
โอ้ย กำไรหลายโพดก็เลยเฮ็ดเอง มีหยังก็เฮ็ดเองหมด เพราะว่าเฮาซื้อมาประกอบเองเด้นี่ ซื้อมาแต่หมกมันเป็นอะไหล่มา มาเป็นแก๊ส แก๊สละคัน แก๊สละคัน แล้วมาประกอบเอง
เออ เอามาจากมุกนี่บ่
แม่น ลูกเอามา แล้วประกอบ
เอามาจากมุกดาหารพี่น้อง
หน่อยตื้อซื่อๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดคักแน่เบิดอะเด้ เช็คตื้อลูกค้าหน่อยหนึ่ง
เจ้าเขาต่อราคา 4,000
กำไรหน่อยบ่
มันสิบ่กรีดบ่อะไร อะไรถ่ายกระบะเฮาสิบ่กรีดบ่
อันกระบะบ่มีเครื่องเฮ็ดขวางเอา เฮ็ดเสลียงเอา เจ้าบ่เฮ็ดซื่อเฮ็ดเสลียงเอา
โดย โดย
ได้อยู่ เอานอนลง
ประกอบเองเลย
เองเบิดทุกอย่าง
เนาะ
เอามายังประกอบเอง
แม่น มันจังซี่แหละ
แม่น ลูกข่อยสามคนประกอบเป็นเบิด
ป๊าโธ่ สุดยอดอีหลี
กำไรเฮาหน่อยบ่หลาย หันนี่เฮาก็บ่เหลือหยังแล้ว เครื่องของแพงคือคุมื้อนี่ เพราะพื้นปีกายมีแต่ 3,500 หนึ่งอันนี้ค่ะ ขามากันยังคันหนึ่ง 300
เนาะ ปีนี้เพราะว่าขึ้นก็ต้องเรียนเนาะ อิหยังกะ
แม่น คันหนึ่ง 300 ยังบ่ได้ประกอบเลยค่ะ
อันนี้ก็ของไทยบ่นี่
ตัวนี้ค่ะ รุ่นถืก ของไทยอยู่แต่เป็นรุ่นถืก
อ๋อ
บ้านเฮา 4-5 พันแต่ถือว่าแพงแล้ว มันไปขายราคา 5-6 หมื่น คือเจ้าไปขี่น่ะบ่ไหว
เนาะ
สไลด์เขาไปซื้อหมดเอง เขาเอาไปเป็นแพงที่ขี่เนาะ บ้านเฮาสมัย
น้องแคนสิเอาในสามัคคีบาดนี้ น้องแคน ปั่นของเฮียนแล้วกัน
แพงมาซื้ออะไรรถ LA มันสู้เป็น บ่อีล้อมันบ่มักเท่รถ LA
โอเค
เขารุ่นถืกเราไปยังว่าโอเคไว้ จะได้โซ่ขาดจะได้บี้แตก เขาถืกได้
ขี่ไปคูไป
โอ้ แม่น เด็กน้อยขี้ดื้อยกล้อคอหักเลย
เย็น มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อัน พอดีอันพี่นัทเนาะ เพิ่นฝากเงินมา 5,000 ให้มาซื้อรถถีบนี่ รถถีบนั้นราคา 4,200 4,200 แหละ เฮาต่อเอา <laughs> เหลืออัน 4,000 เฮาต่อ 4,000 เพิ่นว่าได้ ได้ว่าซั่น ที่เหลือน่ะน้องบอยซั่นค่ะ เฮาก็เติมน้ำมันไป 300,000 เอาลงมา
แท็ก ลุงแท็ก
อีหยังเกาะอันนั้นน่ะ โอ้ย จะแม่นเด้
เออ ลงมาไปก่อน
โหลดมาจักเท่าใดคัน โหลดมาตั้งเท่าใดคัน ไป ไปห้องน้ำ โอ้ย สู
แห้งแน่ ไป บ่ได้เบาเด้
ไผ โอ้ย โหลดมานะสู โอ้ย โบกโหลดไว้ก่อนสู อย่าพาไป
โอ้ คือล่มแน่นี่นะ
มา
อยู่มันล่มอ่ะ โอ้ย มันล่มอ่ะ เอากระตีนักลิฟต์แล้วว่ะ ให้ไหนจะมีวีซ่าตัวเบา
เขาเอาลงมาแล้วบ่ แนวกินเขานั่น เอาลงมาแล้ว กูสิล็อกแล้วได้นี่
โอ้ย แม่แพ้เขาก็บ่ยากเนาะ บ่ไขฝา
ส้มปลาของกูยังมาเสาะได้
ทำเด้ น้ำเต็งอันนี้กูนี่ ปลาแดกกูสิแตก อ้าว โอ้ย เต็งปลาแดก
บ่ได้เบิ่งอีหยังดอก สบายดีป้าลุง สวยๆ ม่วนอยู่ หึ อันนี้นะซื้อมาให้น้องแนน พี่น้องเอ้ย น้องแนนอยากได้รถถีบ ขี่ไปโรงเรียน รักษาดีๆ เด้อ ละคันนั่นนะเอาไปแปลง ของกูนี่ จะมาสอบกูได้
ไปแค่ใช้เสื้อผ้านะ เสื้อผ้า โอ้ น่ะ ยังบ่ได้ขึ้นเอาอยู่
น่ะใส่บ่หาปิ้งนั่น
อันนี้ของเจ้านี่
เบิ่งปิ้งนั่น มีอีหยังแน่ อันนี้ของไผ
ของเจ เอาใส่นี่เลยบ่
อ๋อ ใส่กระตารถนั่นแหละ อันไปเอิ้นน้องแนนออกมาดู สติแล่นไปเอิ้นน้องแนนออกมา
เออ ตั้งแต่เช้าเนาะ
แล่นมาสิฮ้องบอกแม่
นกตาย
เดี๋ยวก็บ่ตาย
แม่กินนะนก
ขยะ
จะแม่นว่าวุ่น จะแม่นว่าวาย
นอนนำอีกมื้อแลงนี่
บอกว่าจะเที่ยงนี่มา มันบาป
เอามา พัดมาอัน ล้างขี้ตม ซื้อรถถีบมาเซอร์ไพรส์น้องแนน แล้วแล้วไดนะ
แล้วแหละลุง
น้ำออกแล้วบ่
ออกอยู่แต่มันขุ่น
เออ ขุ่นนะของ ขุ่นแล้วมันยังใหม่เด้ ไปยอกยอกยอกเลย อันย่างไวๆ แหน่เด้
ย่างไวแหน่เลย
แนนย่างไวๆ แหน่ ปลามันลง สิอุ้มมันมายังเดี๋ยวนี้ แล่นโลด โอ้ย แสบเลย เท่าไดค่าสร้างนะ เอ้า เพิ่นว่าเท่าไดซะ เท่าไดค่าสร้างนะ
ร้านก็บ่ฮู้นะ สบายดีปะลุง
เขาเจ้าบ่ได้ว่าบ่
โดย เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าแนวใด ถ้าลุงมา
แล้วอันไดใหม่นะไปซื้อ
ซื้อกันบักพง
ลายไปได้นะ
อัน 2,000 ปลายเลย 2,300 หรือ 2,200 2,200
มันเจ็บ
นี่ป้าเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อรถถีบให้นะ
โดย
แนน รักษาดีๆ ดีใจอยู่
ดีใจ
4,000 พุ้นน่ะ รถนะ รถคันเก่านะ เอาไปแปลงเด้อ ว่างๆ แล้วเอาไปแปลง เพราะว่าโตอันนั้นมันยังใช้งานได้อยู่ดอก
กับลูกบี้ กับบี้คอ
เออ ไปแปลง ไปแปลง
สบายดีป้าลุง
ยังจักไฮ่อันนั้นนะ
ตะกร้ากัน น้ำมันจนเบิดคาตะกร้า
ฮะ ยังจักไฮ่
ยังสองไฮ่ลุง
เออ <coughs> หากน้ำมันออกแล้วแม่นบ่ แต่ว่ามันยังขุ่น เปิด
เปิดบ่ออกแล้ว
เออ มันเบิดแดดแล้ว มื้ออื่นนะจั่งเปิดใหม่ มันนอนแล้วมันก็ใส่เองแหละ ขอบคุณพี่นัทหลายๆ เด้อ ที่เมตตาครอบครัว ลูกหก แคนผู้ยับไปนั่งนะผู้
ที่ว่าได้มาช่วยเหลือ
มาผัดสะลึมสะลือ ไปเที่ยวเบิดมื้อผัด โอ้ย
แล้วก็ซื้อรถถีบให้ลูกให้หลานก็ฮอดก็ถึงแล้ว
มักอยู่แนนสีนี่นะ
มัก
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีแต่ความ
เบิ่งดูผู้น้อยๆ นะ
ร่ำรวย ร่ำรวย
ผู้ย่าป้าลุงลูก
เงินทองให้หลั่งไหลมาหาหมู่เจ้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อป้าลุง
สิเมือแล้ว เอาเข้าไปโลด
สบายดีป้าลุง
อันเด่นนะ แนวกินนะ ซื้อมาให้แล้ว
โดย หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญที่ซื้อรถถีบให้หลาน หลานก็สิได้ขี่ไปโรงเรียนป้าลุง หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง
โอเค ปะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิได้กลับแล้ว ตอนแรกว่าสิย่างเข้าไปแล้วพัด โอ้ กระเทินเด้ มันค่ำเลย
โดย
ขี่เข้าไปดูแนน ลองขี่เข้าไปดู ลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด
ปล่อยเลยลูก
เออ ลองขี่เบิ่ง
ไทยบ่ได้นี่แนน
รถไทยเลยซื้อปีที่แล้วนี่ คันเขามันบ่พอดีหรือว่าจั่งใดก็เอาลง ซื้อปีที่แล้วนี่คือจั่งว่า 2,000 กว่า คือสิบ่แม่นของแท้แล้ว มึงส่งมันจาก 2,000 กว่าเนาะ
ขี่ม่อนอยู่บ่นี่แม่ ไปทางไหนเนี่ย เพิ่นก็มาแปลงจุดค่ำเบิดมื้อ
มาแปลงจุดค่ำ
อันนั้นได้
โดย
อ๋อ เดี๋ยวสิถามเขาเจ้าดอกว่าเท่าใด ฮู้จักอยู่บ่ว่าช่างมาแต่ไสนะ
หลานถามแล้วเพิ่นว่าอยู่
ว่าลุงบอกมาแล้ว
อ๋อ ก็นั่นแหละ
โดย
ไป